ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะวันอังคารที่สี่ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อชุดสรุป เด่นแปดรองเจ็ดบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ มาแต้มหน่อยเบิดคู่ตัว ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะที่จริงแล้วสูตรมันบ่หลุดเด้พี่น้อง ครับ มันได้แปดกับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มบ่เอาศูนย์ นะครับ ถ้าเอาศูนย์มานำก็จะมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าไปจังซี่แม่นบ่พี่น้อง แต่มันก็สิเลขหลายตัวพ่อแต้มก็เลยตัดสินใจเอาแต่แปดตัวเดียว นะครับ แต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มจะพามาเบิ่งสูตรนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง พอพ่อแต้มได้เอาให้เบิ่งอยู่นะครับ นี่ครับพ่อแต้มสูตรนี้เป็นหลักเนาะพี่น้องเนาะ ครับมันได้แปดกับศูนย์พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันหลุดนะพี่น้องเนี่ย หกเจ็ดแปดนี่ ส้นแปดบ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับงวดนี้มันได้หกหกกับแปด นะครับ หกกับแปด เดี๋ยวพ่อแต้มสิเอาสูตรมาเทียบเทียบให้เบิ่ง สูตรนี้มันหลุดนะพี่น้องเนาะ วันนี้ ขังคืองวดนี้มันบ่ซ้นกันบ่พี่น้องสามสี่ห้า สูตรนี้ก็สามสี่ห้า แต่ว่าสูตรนี้บัดนี้แปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ด ส้นแปดส้นหกพี่น้อง แปดส้นกับสูตรนี้หกก็ส้นกับสูตรนี้ นะครับ ไปเบิ่งสูตรใหม่อีกพี่น้อง นี่ครับ เป็นสีคือบ่พี่น้อง งวดเก้าส้นเก้ากับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าที่พ่อแต้มเอาไปจับกันนะพี่น้อง ครับงวดนี้ไม่ได้หนึ่งสองสาม นะครับ อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์ อันนี้ก็หนึ่งสองสามอีกพี่น้อง จะไปยังไงมากในพี่น้อง พ่อแต้มก็จะเอาหกกับแปดได้พี่น้องเนื่องมาจับหนึ่งสองสาม นะครับอันนี้ก็หนึ่งสองสาม งวดออกเก้าสามแม่พี่น้อง เก้ากับหนึ่งส้นกันเก้ามันบ่ครับมันออกเก้าสามงวดที่ผ่านมานะครับมวลเมื่อกี้มันล่างออกศูนย์สี่ ตัวนี้ก็ไปบนหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอา หกกับแปดเนาะพี่น้องเนาะหกกับแปดหนึ่งสองสามนะครับ หกกับส้นนะพี่น้องเนาะสูตรนี้ส้นหก นะครับ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ก็จับกันบ่ได้ดอกเพราะว่าลองเทื่อก็ไปบนไปล่าง แต่ว่าสูตรนี้ส่วนมากจะไปล่างนะครับ ส้นหกพ่อแต้มก็จะเน้นหกนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแปดก็จะเอาไปจับน้ำอยู่แปด นะครับเอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ห้านะครับ ครับหกกับแปดนะพี่น้อง ครับจับคู่พี่น้อง หลักหกนะครับ ก็สิมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม แปดพี่น้อง แปดหนึ่ง แปดสอง ครับแปดสาม ครับก็ยังมีแปดสองแปดสามอยู่ด้วยพี่น้อง หกก็งามแปดก็งามนะพี่น้องเด้องวดนี้ นะครับ พ่อแต้มเน้นให้สี่หางนะพี่น้องเด้อ หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ พอแปดกับหกนี่มันส้นกันคู่โตนะพี่น้อง มันงามคู่โต <laughs> เอาผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มให้หกหางเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้ปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้สุกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม